โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผม Fortune Slot นะก็วันนี้มาอยู่กันที่ เอ ดับเบิลยู แปด นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกมน้ำเต้าปูปลานะครับโอเค มา ก็มาอยู่กันที่เกม สาม ดี นะน้ำเต้าปูปลานะครับเอาเข้ามาที่ หนึ่งพัน นะครับมา นี่นะผมจะอยู่ตรงข้างล่างนะครับ มาเอาไหนดีครับผมมาน้ำเต้าไปก่อนละกันนะครับจังหวะนี้น้ำเต้าห้าร้อยเสียเฮ้ยกดไม่ได้ครับผม มา กดไม่ทันนะครับ โอเคได้น้ำเต้าครับผม น้ำเต้าหนึ่งได้มาที่หนึ่งพัน เท่ากับกำไรมาที่ห้าร้อยนะนั่นไงบวกมาที่ห้าร้อยนะ มา เขย่า ฟังเสียงก่อน โอเคจัดครับผม เอ่อเอาไก่กับเสือ สี่ร้อยแล้วก็ปูเท่าไหร่นี่หกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยพันไปเลยมา เดี๋ยวที่หนึ่งร้อยครับตอนนี้ มาไหมครับ เสือ เฮ้ย ปูปูปลาเฮ้ยได้ครับผม เรียบร้อยไปดิ โอเคสวยครับผมตอนนี้กำไรมาที่ สองพันหนึ่งร้อย แล้วนะ รู้เรื่อง แต่เปอร์เซ็นต์การออกน้ำเต้าเยอะกว่านะดูตรงข้างล่างนะครับมาผมจะใส่กุ้งนะ กุ้งไป แปดร้อยแล้วก็ใส่ ปูกับไก่ร้อยหนึ่ง ใส่เขาเรียกว่าใส่ ใส่ใส่คู่ใช่ไหม เฮ้ยกุ้งมาสองว่ะเช็ดเข้ สองพันสี่ไปดิ กุ้งกับปลานะครับโอ้โหแต่ถ้าเราใส่ คู่ตรงข้างล่างนะกุ้งกับปลานะได้คูณสิบนะ คูณสิบสมมุติว่าใส่ใส่ร้อยก็ได้มาที่พันหนึ่งอะแต่ถ้าใส่พันก็หมื่นอะ หมื่นนึงอะ โอเคตอนนี้สี่พันสองแล้วมาผมจะใส่เสือเลย เสือกับ น้ำเต้าไก่นะครับ แล้วก็ใส่กุ้งสองร้อยเฮ้ย โดน โดนครับผมโอเคไม่เป็นไรยังกำไรอยู่ มาคนเรามัน ใส่แม่นทุกตามันไม่มีหรอกมา น้ำเต้าสองร้อยเสือสักพันไปไหม พันไปเลย ไก่กับเสือสี่ร้อย ใส่ทบ ทบคู่นะ มาครับผมตอนนี้เหลือที่พันเจ็ดนะครับยังกำไรอยู่เหลือกำไรอยู่มาขอให้ได้เฮ้ยเสือน้ำเต้ามาดิเช็ดเข้โอ้โหถ้าใส่กุ้งนะ double แน่นอน หลอมๆไป สี่พันหนึ่ง กำไรสามพันหนึ่งนะครับ มา ต่อเนื่องครับผม อันไหนดีครับคุณผู้ชม ใส่ปลากับ อะไรดีปลาห้าร้อยไก่ ไก่สี่ร้อยแล้วก็ใส่ไก่ไก่กับปลาทบกันนะใส่คู่ไปสี่ร้อย มาผมจะเอาปลากับไก่แล้วกันนะแล้วก็เล่นคู่ด้วย เฮ้ยได้ปลาสองครับผม ได้มาที่พันห้านะแต่ไก่ไม่ได้นะโอเคได้อยู่บวกมาที่ร้อยหนึ่งโอ้โห มาต่อครับผม รอบนี้เอาน้ำเต้า เฮ้ยกดดิ น้ำเต้าห้าร้อยกุ้ง ห้าร้อยแล้วกันแล้วก็ใส่คู่น้ำเต้ากุ้งสี่ร้อยปูร้อยหนึ่ง โอเค มา น้ำเต้าครับผมน้ำเต้าสองโอ้โหเสือ
น้ำเต้า
มาดิก็มาดิครับ
เสือ
ก็มาดิครับเพื่อนโอ้โหกลับมาเท่าเดิม โอเคก็ยังกำไรอยู่ไม่เป็นไรรอบนี้ถือว่าไม่ได้นะ คือ ใส่ไปก็กลับมาเท่าเดิม มา ต่อครับผม รอบนี้ไก่ไป ไก่กับน้ำเต้านี่แหละแล้วก็ เฮ้ยกดไม่ทันว่าจะใส่คู่น้ำเต้าไก่นะ เฮ้ยปลาน้ำเต้ากุ้ง
ปลา
โอ้โหไก่ไม่โดนว่ะครับ
กุ้ง
ดูดิแต่ได้มาที่แปดร้อย ลบไปร้อยหนึ่ง ยังอยู่ที่สี่พันหนึ่งนะเพราะว่าผมเอาเข้ามาที่หนึ่งพันนะ มาเขย่าแล้ว เอา เอ่ออะไรไก่ไก่อีกทีดิ ไก่แล้วก็น้ำเต้าครับผมน้ำเต้าแล้วก็เสือปลาเฮ้ยเฮ้ย กดไม่ทันอีกแล้ว น้ำเต้าสองเช็ดเคเอาเรื่องว่ะ
เต้า ปลา
โอเคได้มาที่พันห้าครับผม บวกมาที่ห้าร้อยสี่พันหกไปแล้วครับผมจังหวะนี้นะ มา มาขออีกสักตาแล้วกันใส่กุ้งไปสี่ร้อย แล้วก็เสือ เสือพันไปไหม พันไปเลยแล้วก็ไก่ ไก่ด้วยนะ ไก่กับเสือใส่ทบกัน ยังไงเพื่อน เสือกุ้งเช็ดเค
เสือ
ได้อยู่เอาว่า หลอมๆครับผมโอเคพอเลยครับผมพอเลย ได้มาที่โอ้โหเจ็ดพันสองนะครับเท่ากับกำไรหกพันสองนะ จังหวะนี้ไปเสียโอ้โหเข้ามาที่หนึ่งพันเจ็ดเคบวกมาที่หกพันสอง โอเคครับไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะสำหรับน้ำเต้าปูปลานะไปแล้วครับ